สวัสดีครับ ผมชื่อพันธวิทย์ บุญศรี ตอนนี้อยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ มาทำงานครับ มาทำงานเป็นคนงานไร่องุ่น มาได้2 ปี 2 ปีละ หน้าที่หลักๆ ก็จะมาช่วงเดือนเมษาก็จะมาเก็บลูกองุ่นก่อน เราจะเดินทางมาที่นิวซีแลนด์นี้วันที่ 2 ต้นเดือนมีนาคม เราก็จะมากันเก็บ เราก็จะมาเก็บลูกองุ่นกัน เมษายน ก็จะเริ่มที่จะ pruning เนาะ ตัดแต่งกิ่งเนาะ ปลายเดือนเมษา ประมาณนะ ประมาณปลายเดือนเมษา เราก็จะเริ่มตัดแต่งกิ่งกัน หน้าที่หลักๆเราก็จะมีการตัดแต่งกิ่งของต้นองุ่น ตัดแล้วก็พันกิ่งองุ่นกับลวดครับ องุ่นต้องทำการตัดแต่งกิ่งเพื่อให้มันแตกกิ่งใหม่ออกมาพร้อมช่อดอก เพื่อจะให้องุ่นมีลูก จำเป็นต้องตัดแต่งกิ่งนะครับ กิ่งองุ่น ต้นองุ่นที่บ้านใครปลูกแล้วไม่มีดอกไม่มีลูกเลยเนี่ย มันจะไม่สามารถมีได้ถ้ามันไม่แตกกิ่งใหม่ เราจำเป็นต้องตัดกิ่ง แต่งกิ่งให้องุ่นเนี่ย มันแตกกิ่งใหม่ออกมา เพราะกิ่งใหม่ที่ออกมามันจะออกมาพร้อมช่อดอก นั่นเป็นสิ่งสำคัญเลยสำหรับการทำให้องุ่นมีลูก หลังจากนั้นก็เป็นการบำรุงปุ๋ย ถ้าช่วงองุ่นมีลูกนี่งดปุ๋ย งดปุ๋ยยูเรียนะ งดยูเรีย ไนโตรเจนเนาะ งดไนโตรเจนเลยนะ อย่าให้น้ำเยอะด้วย ไม่งั้นลูกร่วงนะ เท่าที่รู้มา งานของเรา พอที่เรางานที่เราทำเนี่ยช่วงตัดแต่งกิ่งของที่นิวซีแลนด์นะ เขาจะ ตัดแต่งกิ่งกันในช่วงฤดูหนาว อากาศก็จะเย็นมากเลยตอนเช้า ตอนบ่ายก็ตอนบ่ายตอนเที่ยงตอนบ่าย ก็จะเริ่มอุ่นจะเริ่มอุ่นขึ้น ครับ มันก็เป็นงานที่ค่อนข้างหนัก หนักเอาเรื่องเลยเหมือนกัน มันต้องใช้แรง ทางร่างกายเลย คนที่นิวซีแลนด์เขาคนนิวซีแลนด์นะเขาไม่ค่อยที่จะ ชอบงานเกษตรกันเท่าไหร่ ก็จะต้องอาศัยแรงงานจาก ต่างชาติเข้ามา ทำงานในประเทศ ก็เหมือนที่บ้านเราที่คนไทยไม่ชอบงานก่อสร้างเนาะก็ต้องนำเข้าแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาทำงานในประเทศไทยเรา แล้ว ช่วงที่เรา ทำงาน ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะรอให้ยอดให้กิ่งใหม่อะที่มันแตกออกมาเนี่ยยาวขึ้นเรื่อยๆ งานต่อไปของเราก็จะเป็นการที่จะต้องยกลวดนะ ขึ้นตาม ขึ้นไปตามยอดของมัน ให้มัน ให้มันให้ให้กิ่งองุ่นเนี่ยมันอยู่ในแถว อาจจะต้องมีลวด ค้ำเอาไว้ไม่ให้มันกิ่งองุ่นมันแตกออกมา เพื่อสะดวกแก่การใช้รถไถ ใช้รถ ใช้เครื่องจักรเข้าไปทำงาน ครับ บางสวน การการเก็บลูกเนี่ยบางส่วนก็ใช้รถดูดองุ่น ก็จะเป็นการเขย่าเขย่าเอาแต่ลูกมัน เขย่าเขย่าเอาลูก ส่งลงไวน์ ครับ ช่วงหน้าร้อนของนิวซีแลนด์เนี่ย มันจะเริ่ม ช่วงประมาณ ตุลา กันยา ตุลา ตุลา พฤศจิกาเนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูร้อนแล้ว ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูร้อน ของที่นิวซีแลนด์ละ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เป็นฤดูใบไม้ผลิเนาะ ใบไม้ก็จะ โดยเฉพาะ กิ่งองุ่นเนี่ยมันจะเริ่มแตกมันจะเริ่มเติบโตในช่วงนี้ กิ่งกิ่งใหม่โตยาวขึ้นช่อก็เริ่มแบบมัน ออกเป็นลูกน้อยๆ ครับแล้วก็ค่อยๆโตขึ้นไปแล้วก็จะได้เก็บกันในช่วงเดือน กุมภาพันธ์ มกรากุมภาพันธ์เนี่ย ก็จะได้เก็บลูกสีดำก่อน พันธุ์พิโนนะ ลูกสีดำจะเอาไปใช้ทำไวน์แดง ส่วนลูกสีเขียวเนี่ยก็เขาจะเอาไปหมักทำไวน์ขาว ไวน์ขาวเนาะ <laughs> เรียกไม่ถูกนะ ก็วันนี้ก็อาจจะเล่าอะไรไม่ค่อยจะถูกจะผิด ไม่ค่อยจะถูกสักเท่าไหร่นะ ก็จะเป็นคลิปแรกที่ผมไลฟ์ ก็จะที่ผมอัดวิดีโอตัวเองเนาะ เผอิญว่าพี่สาวให้ฝึกพูดกับกล้องเนาะ ก็ถือว่าวันนี้ก็มาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ โอกาสหน้าอาจจะพูดได้ดีกว่านี้เนาะ <laughs> ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะ โอเค งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ ไว้โอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย